วงเล็บ พระราชประวัติของพระเจ้าอโศกมหาราช ก็โดยสมัยนั้นแล พระเจ้าพินทุสาร มีพระราชโอรสหนึ่งร้อยหนึ่งพระองค์ พระเจ้าอโศกทรงสั่งให้สำเร็จโทษ พระราชโอรสเหล่านั้นเสียทั้งหมด ยกไว้แต่เจ้าติสสกุมาร ผู้ร่วมพระมารดาเดียวกันกับพระองค์ ท้าวเธอเมื่อสั่งให้สำเร็จโทษ ยังไม่ได้ทรงอภิเษกเลย ครองราชย์อยู่ถึงสี่ปี ต่อล่วงไปได้สี่ปีในปีที่สิบแปด ถัดจากสองร้อยปี แต่ปีปรินิพพานของพระตถาคตมา จึงทรงถึงการอภิเษกเป็นเอกราชในชมพูทวีปทั้งสิ้น วงเล็บ พระราชอำนาจแผ่ไปเบื้องบนเบื้องต่ำประมาณหนึ่งโยชน์ ก็ด้วยอานุภาพแห่งการทรงอภิเษกของท้าวเธอ พระราชฤทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้ได้มาแล้ว พระราชอำนาจแผ่ไปภายใต้มหาปฐพีประมาณหนึ่งโยชน์ ในอากาศเบื้องบนก็เหมือนกัน พระราชาทรงมีพระศรัทธาเกิดแล้วในพระศาสนา ได้ทรงแบ่งน้ำแปดหม้อ จากน้ำดื่มสิบหกหม้อ ที่พวกเทวดานำมาจากสระอโนดาตวันละแปดหาบ ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ถวายแก่ภิกษุทั้งหลายผู้ทรงพระไตรปิฎกประมาณหกสิบรูป วันละสองหม้อ พระราชทานแก่นางอสันธิมิตตาผู้เป็นอัครมเหสีวันละสองหม้อ พระราชทานแก่เหล่าสตรีนักฟ้อน หนึ่งหมื่นหกพันนาง วันละสองหม้อ ทรงใช้สอยด้วยพระองค์เองวันละสองหม้อ กิจคือการชำระพระราชทนและการชำระฟันทุกๆวันของพระราชา พระมเหสีของเหล่าสตรีนักฟ้อน หนึ่งหมื่นหกพันนาง และของภิกษุประมาณหกหมื่นรูป ย่อมสำเร็จได้ด้วยไม้ชำระฟันชื่อนาคลดา อันสนิทอ่อนนุ่ม มีรส ซึ่งมีอยู่ในป่าหิมพานต์ที่เทวดาทั้งหลายนั่นเอง นำมาถวายทุกๆวัน อันหนึ่ง เทวดาทั้งหลายนำมะขามป้อมที่เป็นพระโอสถ สมอที่เป็นพระโอสถ และมะม่วงสุกที่มีสีเหมือนทอง ซึ่งสมบูรณ์ด้วยกลิ่นและรสมาถวายแด่พระราชาพระองค์นั้นทุกๆวันเหมือนกัน ยังได้นำพระภูษาทรง พระภูษาห่ม เบญจพรรณ ผ้าเช็ดพระหัตถ์ที่มีสีเหลือง และน้ำทิพยาบาลจากสระฉัตรทันมาถวายทุกวันอย่างนั้นเหมือนกัน ส่วนพญานาคทั้งหลาย ก็นำเครื่องพระสุคนสำหรับสนานพระเศียร พระสุคนสำหรับไล้พระวรกาย ผ้ามีสีคล้ายดอกมะลิ ที่มิได้ทอด้วยด้าย เพื่อเป็นพระภูษาห่ม และยาหยอดพระเนตรที่มีค่ามาก จากนาคพิภพมาถวายแด่พระราชาองค์นั้นทุกๆวันเช่นกัน นกแขกเต้าทั้งหลาย ก็คาบข้าวสาลี เก้าพัน เกวียนที่เกิดเองในสระฉัตรทันนั่นแลมาถวายทุกๆวัน หนูทั้งหลายก็เกล็ดข้าวเหล่านั้นให้หมดแกลบและรำ ข้าวสารที่หักแม้เมล็ดเดียวก็ไม่มี ข้าวนี้แลถึงความเป็น พระกรยาหารเสวยแห่งพระราชาในที่ทุกสถาน ตัวผึ้งทั้งหลายก็ทำน้ำผึ้ง พวกหมีก็ผ่าฟืนที่โรงวัว พวกนกกระเวกก็บินมาส่งเสียงอย่างไพเราะ ทำพลีกรรมถวายแด่พระราชา วงเล็บ พระเจ้าอโศกรับสั่งพญากาลนาคเนรมิตพระพุทธรูปให้ดู พระราชาผู้ทรงประกอบด้วยฤทธิ์เหล่านี้ วันหนึ่งทรงใช้สังคลิกภัณฑ์อันกระทำด้วยทอง ให้นำพญานาคนามว่ากาละ มีอายุตลอดกัปหนึ่ง ผู้ใดพบเห็นพระรูปของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ เชิญให้ขนดเหนือบัลลังก์ อันควรค่ามากภายใต้เศวตฉัตร ทรงกระทำการบูชาด้วยดอกไม้ ทั้งที่เกิดในน้ำ ทั้งที่เกิดบนบก หลายร้อยพัน และด้วยสุวรรณบุปผา ทรงแวดล้อมด้วยนางฟ้อนหนึ่งหมื่นหกพัน ผู้ประดับแล้วด้วยอลังการทั้งปวงโดยรอบ ตรัสว่า เชิญท่านกระทำพระรูปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงยังจักรคือพระสัทธรรมอันประเสริฐให้หมุนไป ทรงพระญาณอันหาที่สุดมิได้ ให้ถึงคลองแห่งดวงตาเหล่านี้ของข้าพเจ้าก่อนเถิด ดังนี้ ทอดพระเนตรพระพุทธรูปอันพระยานาคนามว่ากาละนั้นเนรมิตแล้ว ประหนึ่งว่าพื้นน้ำอันประดับแล้วด้วยดอกกมลอุบลและปุณฑริกซึ่งแย้มบาน ปานประหนึ่งว่าแผ่นฟ้าอันพราวพรายด้วยความระยิบระยับ ด้วยการพวยพุ่งแห่งข่ายรัศมีของกลุ่มดารา เพราะความที่พระพุทธรูปนั้น ทรงมีพระสิริด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการ ประดับแล้วด้วยอนุพยัญชนะแปดสิบประการ ซึ่งบังเกิดแล้วด้วยอำนาจแห่งบุญ อันพรรณรายทั่วทั้งสรีระทั้งสิ้น งดงามด้วยจอมพระเศียรอันเฉิดฉาย ด้วยพระเกตุมาลา ซึ่งปราศจากมลทินสีต่างๆ ประหนึ่งยอดแห่งภูเขาทอง อันแวดวง ด้วยสายรุ้งและสายฟ้า อันกลมกลืนกับแสงเงิน เป็นประหนึ่ง จุดูดดึงดวงตา แห่งคณะพรหมทวยเทพมวลมนุษย์ฝูงนาคและหมู่ยักษ์ เพราะพระพุทธรูปนั้นมีความแพรวๆด้วยความฉวัดเฉวียนแห่งรัศมีอันแผ่ออกข้างละวา วงล้อมรัศมีอันวิจิตรด้วยมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงเป็นต้น ได้ทรงกระทำการบูชาอันได้นามว่าบูชาด้วยดวงตาตลอดเจ็ดวัน วงเล็บ พระเจ้าอโศก ไม่ทรงเลื่อมใส นักบวชนอกศาสนา ได้ยินว่า พระราชาทรงรับการอภิเษกแล้ว ได้ทรงนับถือลัทธิพาหิระปาสันทะตลอดเวลาสามปีทีเดียว ในปีที่สี่จึงได้ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ยินว่า พระเจ้าพินทุสารพระชนกของพระราชาพระองค์นั้น ได้ทรงนับถือพวกพราหมณ์ ท้าวเธอได้ทรงตั้งนิตยภัตไว้แก่พวกพราหมณ์ และแก่ตาปากขาวและปริพาชกเป็นต้น ผู้ถือลัทธิปาสันทะ อันเป็นของประจำชาติ พราหมณ์มีประมาณหกแสนคน แม้พระเจ้าอโศก ก็ทรงถวายทานที่พระชนก ให้เป็นไปแล้ว ในภายในบุรีของพระองค์อย่างนั้นเหมือนกัน ในวันหนึ่ง ได้ประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชร ได้ทอดพระเนตรเห็นพวกพราหมณ์เหล่านั้นผู้กำลังบริโภคอาหาร ด้วยมารยาทที่เหินห่างจากความสงบเรียบร้อย ไม่มีความสำรวมอินทรีย์ ทั้งไม่ได้รับฝึกหัดอิริยาบถ จึงทรงดำริว่าการที่เราใคร่ครวญเสียก่อนแล้วให้ทานเช่นนี้ ในเขตที่เหมาะสมจึงควร ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้ว จึงตรัสเรียกพวกอมาตย์ว่า ไปเถิดพนาย พวกท่านจงนำสมณะและพราหมณ์ของตนตนผู้สมมุติกันว่าดี มายังภายในพระราชวัง เราจักถวายทาน พวกอมาตย์ทูลรับพระราชโองการว่า ดีละพระเจ้าข้า แล้วก็ได้นำนักบวชนอกศาสนามีตาปากขาว ปริพชก อาชีวกและนิครนเป็นต้นนั้นๆมาแล้วทูลว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ท่านเหล่านี้เป็นพระอรหันต์ ของข้าพเจ้าพระพุทธทั้งหลาย เวลานั้นพระราชาทรงรับสั่งให้ปูลาดอาสนะ ทั้งสูงและต่ำไว้ภายในพระราชวัง แล้วรับสั่งว่า เชิญเข้ามาเถิด เชิญทรงเถิด พวกนักบวชผู้มาแล้วว่า เชิญนั่งบนอาสนะที่สมควรแก่ตนเถิด ดังนี้ บรรดานักบวชเหล่านั้น บางพวกนั่งบนตั่งภัทรบิฐ บางพวกก็นั่งบนตั่งแผ่นกระดาน พระราชาทอดพระเนตรเห็นกริยาที่นั่งนั้นแล้ว ก็ทรงทราบได้ว่า นักบวชเหล่านั้นไม่มีธรรมที่เป็นสาระในภายในเลย ได้ถวายของควรเคี้ยว ควรบริโภคที่ควรแก่นักบวชเหล่านั้นแล้ว ก็ทรงส่งกลับไป เมื่อกาลเวลาล่วงไปอยู่อย่างนั้น วันหนึ่ง พระเจ้าอโศกประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชร ได้ทอดพระเนตรเห็นนิโครธสามเณร ผู้ฝึกฝนคุ้มครองตน มีอินทรีย์สงบ สมบูรณ์ด้วยอิริยาบถ กำลังเดินผ่านไปทางพระลานหลวง วงเล็บ ประวัตินิโครธสามเณร ถามว่าก็ชื่อว่านิโครธนี้คืออะไร แก้ว่า นิโครธนี้เป็นพระโอรสของสุมณราชกุมาร ผู้เป็นพระเชษฐโอรสของพระเจ้าพินทุสาร ในเรื่องนั้นมีอนุปุพพีกถาดังต่อไปนี้ ดังไม้สดับมาว่าในเวลาที่พระเจ้าพินทุสาร ผู้พระชนก ทรงทุพพลภาพนั้นแล อโศกกุมารได้สละราชสมบัติในกรุงอุชเชนีที่ตนได้แล้ว เสด็จกลับมายึดเอาพระนครทั้งหมดไว้ในเงื้อมือของตน แล้วได้จับสุมนราชกุมารไว้ ในวันนั้นเอง พระเทวีชื่อสุมนา ของสุมนราชกุมาร ได้ทรงพระครรภ์แก่เต็มที่แล้ว พระนางสุมนาเทวีนั้นปลอมเพศหนี เดินมุ่งไปสู่บ้านคนจัณฑาลแห่งใดแห่งหนึ่งในที่ไม่ไกล ได้ทรงสดับเสียงของเทวดาผู้สิงอยู่ในต้นนิโครธแห่งใดแห่งหนึ่ง ในที่ไม่ไกลจากเรือนของหัวหน้าหมู่บ้าน คนจัณฑาล ซึ่งกล่าวเชิญอยู่ว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าสุมนา ขอจงเสด็จเข้ามาทางนี้เถิด ก็ได้เสด็จเข้าไปใกล้เทวดานั้น เทวดาได้นิรมิตศาลาหลังหนึ่งด้วยอานุภาพของตน แล้วได้ถวายว่า ของพระแม่เจ้า จงประทับอยู่ที่ศาลาหลังนี้เถิด พระเทวีนั้นได้เสด็จเข้าไปสู่ศาลาหลังนั้นแล้ว ในวันที่พระนางเสด็จเข้าไปถึงนั้นนั่นเอง ก็ประสูติพระโอรส เพราะเหตุที่พระโอรสนั้น อันเทวดาผู้สิงอยู่ที่ต้นนิโครธรักษาไว้ พระนางเทวีนั้นจึงทรงขนานพระนามว่านิโครธ หัวหน้าหมู่บ้านคนจัณฑาลได้สำคัญพระเทวีนั้นเป็นดุจธิดาแห่งนายของตน ตั้งแต่วันที่ตนได้พบเห็น จึงได้ตั้งขอปฏิบัติประจำไว้ พระราชธิดาได้ประทับอยู่ณสถานที่นั้นสิ้นเจ็ดปี ฝ่ายนิโครธกุมารก็มีชนมายุได้เจ็ดปีแล้ว วงเล็บ นิโครธกุมารบวชสำเร็จเป็นพระอรหันต์พระชนเจ็ดปี ในครั้งนั้นพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อมหาวรุณเถระ เป็นพระอรหันต์ ได้เห็นถึงความพร้อมแห่งเหตุของทารก ได้พิจารณาคิดว่าบัดนี้ ทารกมีชนมายุได้เจ็ดปี เป็นการสมควรที่จะให้เขาบวชได้ จึงทูลพระราชธิดาให้ทรงทราบ แล้วให้นิโครธกุมารนั้นบวช เวลาปลงผมเสร็จนั่นเอง พระกุมารได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่ง นิโครธสามเณรนั้นได้ชำระร่างกายแต่เช้าตรู่ ทำอาจาริยวัตรและอุปชาวัตรเสร็จแล้ว ถือเอาบาตรและจีวร คิดว่าเราจะไปยังประตูเรือนของโยมมารดา แล้วก็ออกไป ก็นิวาสถานแห่งโยมมารดาของนิโครธสามเณรนั้น ต้องเดินเข้าไปยังพระนคร ทางประตูด้านทิศทักษิณ ผ่านท่ามกลางพระนครไปออกทางประตูด้านทิศปราจีน ก็โดยสมัยนั้น พระเจ้าอโศกธรรมราช ทรงเสด็จจงกรมอยู่ที่สีหบัญชร ผินพระพักตร์ไปทางทิศปราจีน ขณะนั้นเอง นิโครธสามเณรผู้มีอินทรีย์สงบ มีใจสงบ ทอดสายดูประมาณชั่วเอก เดินไปถึงพระลานหลวง เพราะเหตุนั้น ข้าพเจ้าจึงได้กล่าวไว้ว่า วันหนึ่ง พระเจ้าอโศกประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชร ได้ทอดพระเนตรเห็นนิโครธสามเณร ผู้ฝึกฝนคุ้มครองตน มีอินทรีย์สงบ สมบูรณ์ด้วยอิริยาบถ กำลังเดินผ่านไปทางพระลานหลวง ดังนี้ วงเล็บ พระเจ้าอโศกทรงเลื่อมใสในนิโครธสามเณร ครั้นทอดพระเนตรเห็นแล้ว พระราชาได้ทรงพระรำพึงดังนี้ว่า ชนแม้ทั้งหมดนี้ มีจิตฟุ้งซ่าน มีส่วนเปรียบเหมือนมฤคะที่วิ่งพล่านไป ส่วนทารกคนนี้ ไม่มีจิตฟุ้งซ่าน การมองดู การเหลียวดู การคู่แขน และการเหยียดแขนของเขางามยิ่งนัก ภายในของทารกคนนี้ น่าจักมีโลกุตตรธรรมแน่นอน ดังนี้ พร้อมกับการทอดพระเนตรเห็นของพระราชานั่นเอง พระหฤทัยก็เลื่อมใสในสามเณร ความรักก็ได้ตั้งขึ้น ถามว่าเพราะเหตุไร แก้ว่า เพราะได้ยินว่า แม้ในกาลก่อนในเวลาทำบุญ นิโครธสามเณรนี้ ได้เป็นพ่อค้าผู้เป็นพี่ชายใหญ่ของพระราชา สมจริงดั่งคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ความรักนั้น ย่อมเกิดเพราะเหตุสองอย่างคือ เพราะการอยู่ร่วมกันในภพก่อนหนึ่ง เพราะการเกื้อกูลกันในปัจจุบันหนึ่ง เหมือนอุบลและปทุมเป็นต้นที่เหลือ เมื่อเกิดในน้ำย่อมเกิดได้เพราะอาศัยเหตุสองประการคือ น้ำและเปลือกตม ฉะนั้น วงเล็บ พระเจ้าอโศกมหาราชรับสั่งให้นิมนต์สามเณรเข้ามา ลำดับนั้น พระราชาทรงเกิดความรัก มีความนับถือมากในสามเณรนั้น จึงทรงสั่งพวกอำมาตย์ไปว่า พวกเธอจงนิมนต์สามเณรนั่นมา ท้าวเธอทรงรำพึงว่า อำมาตย์เหล่านั้นมัวชักช้าอยู่ จึงทรงส่งไปอีกสองสาม นายว่าจงให้สามเณรนั้นรีบมาเถิด สามเณรได้เดินไปตามปกติของตนนั่นเอง พระราชาตรัสว่า ท่านทราบอาสนะที่ควรแล้ว นิมนต์นั่งเถิด สามเณรนั้นเหลียวดูข้างโน้นข้างนี้แล้วคิดว่า บัดนี้ ไม่มีภิกษุเหล่าอื่น จึงเดินเข้าไปใกล้บัลลังก์ ซึ่งยกเศวตฉัตรกั้นไว้ แล้วแสดงอาการแด่พระราชา เพื่อต้องการให้ทรงรับบาตร พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นสามเณรนั้นกำลังเดินเข้าไปใกล้บัลลังก์นั่นแล จึงทรงดำริว่า วันนี้เอง สามเณรรูปนี้ จักเป็นเจ้าของราชมณเฑียรในบัดนี้ สามเณรถวายบาตรที่พระหัตถ์พระราชา แล้วขึ้นนั่งบนบัลลังก์ พระราชาทรงน้อมถวายอาหารทุกชนิด คือข้าวต้ม ของควรเคี้ยวและข้าวสวย ที่เขาเตรียมไว้เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ แก่สามเณรนั้น สามเณรรับอาหารพอยังอัตภาพของตนให้เป็นไปเท่านั้น วงเล็บ พระเจ้าอโศกมหาราชตรัสถามข้อธรรม ในที่สุดภัตกิจ พระราชาตรัสถามว่า พ่อเณรรู้พระโอวาทที่พระศาสดาทรงประทานแก่พวกพ่อเณรหรือ สามเณรถวายพระพรว่า มหาบพิตร อาตมภาพย่อมรู้โดยเอกเทศเท่านั้น พระราชาทรงรับสั่งว่า พ่อเณร ขอจงแสดงโอวาทที่พ่อเณรรู้นั้นแก่โยมบ้าง สามเณรทูลรับว่าได้มหาบพิตร ดังนี้แล้ว ได้กล่าวอัปปมาทวรรคในธรรมบท ตามสมควรแด่พระราชา เพื่อประโยชน์แก่การอนุโมทนา พระราชาพอได้ทรงสดับว่า ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ดังนี้เป็นต้น ก็ทรงรับสั่งว่า พ่อเณร จงยังธรรมเทศนาที่ข้าพเจ้าได้รู้แล้วให้จบไว้ก่อน ดังนี้ วงเล็บ พระเจ้าอโศกมหาราช ถวายนิตยภัตสามเณรเป็นทวีคูณ ในอวสานแห่งการอนุโมทนา พระราชาทรงรับสั่งว่า พ่อเณร โยมจะถวายธุวภัตแก่พ่อเณรแปดที่ สามเณรถวายพระพรว่า มหาบพิตร อาตมภาพจะถวายทุพวัตรเหล่านั้นแก่พระอุปัชฌายะของอาตมภาพ พระราชาตรัสถามว่า พ่อเณร ผู้ที่ชื่อว่าอุปัชฌายะนี้ได้แก่คนเช่นไร สามเณรถวายพระพรว่า มหาบพิตร ผู้ที่เห็นโทษน้อยใหญ่แล้วตักเตือนและให้ระลึกชื่อว่าพระอุปัชฌายะ พระราชาทรงรับสั่งว่า พ่อเณร โยมจะถวายภัตแปดที่แม้อื่นอีกแก่พ่อเณร สามเณรถวายพระพรว่า มหาบพิตร อาตมภาพจะถวายภัตเหล่านั้นแก่พระอาจารย์ของอาตมภาพ พระราชาตรัสถามว่า พ่อเณร ผู้ที่ชื่อว่าพระอาจารย์นี้ได้แก่คนเช่นไร สามเณรถวายพระพรว่า มหาบพิตร ผู้ที่ให้อันเตวาสิ และสัทธิวิหาริก ตั้งอยู่ในธรรมที่ควรศึกษาในพระศาสนานี้ ชื่อว่าพระอาจารย์ พระราชาทรงรับสั่งว่า ดีละ พระเณร โยมจะถวายภัตแปดที่แม้อื่นอีกแก่พ่อเณร สามเณรถวายพระพรว่า มหาบพิตร อาตมภาพจะถวายภัตเหล่านั้นแก่พระภิกษุสงฆ์ พระราชาตรัสถามว่า พ่อเณร ผู้ที่ชื่อว่าภิกษุสงฆ์นี้ได้แก่คนเช่นไร สามเณรถวายพระพรว่า มหาบพิตร บรรพชาและอุปสมบทของอาจารย์และอุปัชฌายะของอาตมภาพ และบรรพชาของอาตมภาพ อาศัยหมู่ภิกษุใด หมู่ภิกษุนั้นชื่อว่าภิกษุสงฆ์ พระราชาทรงพอพระราชฤทัยเป็นอย่างยิ่ง แล้วทรงรับสั่งว่า พ่อเณร โยมจะถวายภัตแปดที่แม้ยื่นอีกแก่พ่อเณร สามเณรทูลรับว่า ดีละ ในวันรุ่งขึ้นได้พาเอาภิกษุสามสิบสองรูปเข้าไปยังภายในพระราชวังฉันภัตตาหาร วงเล็บ พระเจ้าอโศกมหาราช ถวายนิตยภัตแก่ภิกษุหกแสนรูป พระราชาทรงปวารณาว่า ภิกษุสามสิบสองรูปแม้อื่น พร้อมทั้งพวกท่านจงรับภิกษาพรุ่งนี้เถิด ดังนี้แล้ว ทรงให้เพิ่มภิกษุมากขึ้นทุกวันทุกวัน โดยอุบายนั้นนั่นแล ได้ทรงตัดภัตของพวกนักบวชนอกศาสนา มีพราหมณ์และปริพาชก เป็นต้น ตั้งหกแสนคนเสียแล้ว ได้ทรงตั้งนิตยภัตไว้สำหรับภิกษุหกแสนรูป ในภายในพระราชนิเวศ เพราะความเลื่อมใสที่เป็นไปในพระนิโครธเถระนั่นเอง ฝ่ายพระนิโครธเถระ ก็ให้พระราชาพร้อมทั้งบริษัทดำรงอยู่ในไตรสรณคมและเบญจศีล ทำให้เป็นผู้มีความเลื่อมใสไม่ไหวหวั่นด้วยความเลื่อมใสอย่างปุถุชน แล้วให้ดำรงมั่นอยู่ในพระพุทธศาสนา วงเล็บ พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงสร้างวัดและเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่ง พระราชาทรงรับสั่งให้นายช่าง สร้างมหาวิหาร ชื่อว่าอโศการาม แล้วก็ตั้งภัตไว้เพื่อถวายภิกษุหกแสนรูปอีก และทรงรับสั่งให้สร้างพระวิหาร แปดหมื่นสี่พัน หลัง ซึ่งประดับด้วยพระเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ไว้ในพระนคร แปดหมื่นสี่พัน แห่ง ทั่วชมพูทวีปทั้งสิ้น โดยความชอบธรรมนั่นเอง หาใช่โดยไม่ชอบธรรมไม่ ได้ยินว่าในวันหนึ่ง พระราชาทรงถวายมหาทานที่อโศการาม ประทับนั่งอยู่ในท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งนับได้ประมาณหกแสนรูป ทรงปวารณาสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่ และตรัสถามปัญหานี้ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ชื่อว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้ว มีประมาณไร พระสงฆ์ถวายพระพรว่า มหาบพิตร ชื่อว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วนั้น ว่าโดยองค์มีองค์เก้า ว่าโดยขันธ์มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระราชาทรงเลื่อมใสในพระธรรม แล้วทรงรับสั่งว่า เราจักบูชาพระธรรมขันธ์แต่ละขันธ์ด้วยวิหารแต่ละหลัง ดังนี้ ในวันเดียวเท่านั้น ได้ทรงสละพระราชทรัพย์ถึง เก้าสิบหก โกฏ แล้วได้ทรงบังคับพวกอำมาตย์ว่า ไปเถิดพนาย พวกท่านเมื่อให้สร้างวิหารในนครแต่ละนคร จงให้สร้างพระวิหาร แปดหมื่นสี่พัน หลังไว้ในพระนคร แปดหมื่นสี่พัน นครเถิด ส่วนพระองค์เองได้ทรงเริ่มการงานเพื่อประโยชน์แก่อโศกมหาวิหารในอโศการาม พระสงฆ์ได้ให้พระเถระชื่อว่าอินทคุตตะเถระ ผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก สิ้นอาสวะแล้ว เป็นนวกัมมาทิตตาไถยี พระเถระได้ยังการงานที่ยังไม่สำเร็จนั้นๆ ให้แล้วเสร็จด้วยอานุภาพของตน พระเถระได้ให้การสร้างวิหารสำเร็จลงสามปี แม้ด้วยอานุภาพอย่างนั้น